เดี๋ยวผมจะลงไปหมดกับปลาคอครับผมยิงอยู่หมองนี้ละ ใส่เสื้อก่อน นี่ครับ แสกหนาครับตัวนี้ ตัวนี้ยิงพาลงมานี่นะครับ แผล ตัวนี้เขาแก้ม แผลเขาแก้มนะครับทะลุปลายข้าง นี่ครับ ตัวนี้ <laughs> มุนเลยครับนี่บาดหัวเลย สองตัว โอเค โอ้โหยิงระยะประมาณสามสิบเมตรนะครับ ไกลเติบอยู่ เอาปืนโคตรยิงนะครับแต่ว่า มันไกลเนี่ยไม่ค่อยเห็นครับ ปลาสวบ